และนี่คือคืนวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์กับ map Pet Simulator X นะครับ แต่มันไม่มีอัปเดตใหม่นะครับ ทุกๆทีเนี่ยมันจะ อัปเดตทุกๆคืนวันเสาร์นะครับ แต่สัปดาห์นี้ไม่มีอัปเดตแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอัปเดตใหม่มานะครับ แต่ก็มีอันนี้นะครับ Luck Event คูณ2 Diamond Event นะครับ คูณ2 Coin Event ไม่ชัวร์นะ ว่า Luck Event เนี่ยมันจะคูณเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ คูณ 2 ไม่ก็คูณ 3 นะครับ แต่ก่อนกล่องชมพูเนี่ยผม ได้1 ล้านเท่าไหร่นะจะไม่ได้ว่ะ อ่ะตอนนี้คูณ2นะครับ มาเป็นเท่าไหร่1,350,000เดี๋ยว เงินคูณ3ก็มีอยู่นะ น้ำยาบูทอ่ะ อย่าบอกนะไม่ช่วยคูณ2เงิน โอ้แล้วมีมาทำพื้อ ถ้าไม่ช่วยนะครับ คูณ2เงินแต่มันไม่คูณ2เงินในอีเวนต์นะครับ เว้ยเฮ้ย very good ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไปสุ่มเจ้าโป่งเขียวดีกว่านะครับ ราคาเจ้าโป่งเขียวเนี่ยมัน 90 billion ไปจนถึง 110 billion เลยนะครับ ราคาดีกว่ามากนะครับ เนี่ย เทียบกันนะครับ 57 กับ 90 billion นะครับ แต่ ถ้าสุ่มในอีเวนต์เนี่ยมันก็ นะ มีโอกาสได้ลุ้นถึง 2 ตัวนะครับ ตัวละ 6 สีนะครับ แต่ก็โอกาสที่จะได้หิวเนี่ยก็น่าจะเยอะกว่ากับ ตู้สุ่มโป่งเขียวนะ แต่มันต้องฟาร์มเงินไงเข้าใจปะถ้าจะสุ่มอันนี้นะครับ มันต้องฟาร์มเงิน แต่ถ้าจะโป่งเขียวเนี่ยมันไม่ต้องฟาร์มเงินเลยนะครับ คือมัน AFK ได้สบายเลยอะ สบายสบายอะโป่งเขียวนะครับ ไม่ต้องฟาร์มเงิน ไม่รอช้านะครับ น้ำยา boost เลย เปิดไปสัก โอเค Super Lucky และก็ Ultra Lucky นะครับ อย่างละ 6 วัน อ่ะ และไปฟาร์มนะครับ และก็ AFK สุ่มนะครับ หวังว่าจะโป่งเขียวเนี่ย 6 วันเนี่ยที่สุ่มไปนะครับ มาสัก 2 ตัวนะครับ ขั้นต่ำ เอาจริงนะครับ คาดหวังเลย น่าจะอย่างน้อยนะครับ 2 ตัว ไปครับ ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ผ่านไปแต่ละวันเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ ไปยาวๆเลย 1 วันกว่าๆนะครับ เกือบจะ 2 วัน ขาดอีกน่าจะ 8-9 ชั่วโมงนะครับ น่าจะครบ 2 วัน ตู้สุ่มลับราชาแมวนะครับ กับโป่งเขียวที่ผมตามหานะครับ ผ่านไปเกือบ 2 วันนะครับ ตัวที่ 3 มาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ buff Diamond Black Luck นะครับ Black Luck 1นะครับ คือ ตั้งเป้าเอาไว้ 2 ตัวใช่ปะอย่างต่ำผ่านไปเกือบจะ 2 วันนะครับ มันมาแล้วคือแบบ ดีมากนะครับ very good อ่ะ ใส่ไปเลย กองทัพ เจ้าลูกโป่งนะครับ นี่ อันนี้โป่งแดง golden นะครับ โป่งแดง golden shiny นะครับ แล้วก็ แดงธรรมดานะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโป่งแล้ว 7 ตัวนะครับ นะโคตรดีโคตรตึงนะครับตึงเปรี้ยนะครับ very good นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่โป่งเขียวมาเนี่ยผม แคปหน้าจอไม่ทันนะครับ สุ่มต่อเลยนะครับเหลือเวลาอีก4วันนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยผมบอกไปนะ น่าจะได้ชัวร์ๆเนี่ย2ตัวนะครับ ก็มีโอกาสถึงแล้วนะนะครับ ความมั่นใจแบบ 3,000% นะครับ อัปเดตใหม่จะมาแล้วนะครับ จะมาในอีก2วัน9ชั่วโมงนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมได้ใช้เวลาตามหาเจ้าโป่งเขียวไปแล้วนะครับเป็นเวลา4วันนะ เนี่ยน้ำยาบุญเหลืออีก2วันนะครับ4วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เจ้าโป่งเขียวไปเพียง1ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับป๊อปไดมอนด์แบ็คลักนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาประมูลนะครับต่ำสุดเนี่ย101 million นะครับ ราคาดีมากเลยอะ <laughs> ขึ้นไม่พักเลยนะครับจาก 80-90 billion อะมา100แล้วนะครับ นะดีมากนะครับ เหลืออีก2วันนะครับ ความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับว่า เจ้าโป่งเขียวจะมาและก็จะแตกเป็นโป่งเขียว shiny นะครับธรรมดา shiny นี่เห็นปะ shiny มาละนะครับ Legendary shiny นะครับนี่มาต่อเนื่องนะครับ ของโคตรดีว่ะ อ่ะนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับความหวังเล็กๆน้อยๆว่าโป่งเขียวธรรมดา shiny จะมา อ่ะยาวๆครับ เป็นเวลากว่า5วันนะครับที่ผมอยู่กับตู้สุ่มตู้นี้เพื่อที่จะตามหาโป่งเขียวนะครับผมได้เจ้าโป่งเขียวมา1ตัวนะครับ <laughs> 5วันนะครับ โป่งเขียว1ตัวเนี่ยตัวนี้เลยนะครับตัวที่ใส่อยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ต่ำสุดนะ109 billion นะครับสูงสุดเนี่ย134 billion นะครับ5วันได้มาประมาณ110 billion นะครับ แล้วถ้าผมเอาเวลา5วันเนี่ยไปฟาร์ม diamond โดยตรงนะครับ1 trillion เนี่ยผมว่าอย่างต่ำนะ ถ้ามาฟาร์ม diamond นะครับ ก็ นะ 5วันได้มา110 billion โดยการสุ่มตู้สุ่มนะครับ แต่ถ้า5วันโดยการฟาร์ม diamond นะโอ้โหอย่างที่บอกไปนะครับอย่างต่ำเนี่ย1 trillion เนี่ยมันฟาร์มง่ายมากเลยนะ diamond อะ แล้วตอนนี้เนี่ยอัปเดตใหม่จะมาแล้วนะครับเหลือสัก20กว่าชั่วโมงนะครับ เนี่ย22ชั่วโมง44นาทีนะครับอัปเดตใหม่จะมาแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของอัปเดตใหม่นะครับ โลกหมานะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็นโลกใหม่เลยนะครับโลกใหม่ที่ถัดจากคาวาอี้นะครับที่อยู่ในลิมโบ เป็นโลกหมาเลยนะครับน่าจะอันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโลกใหม่เลยนะครับ อ่ะรูปเต็มๆนะครับ นี่ หมาดับเพลิงนะครับ หมาฮอทดอก <laughs> หมาชุดบาสนะครับหมาสเก็ตบอร์ดอันนี้ หมาใส่หูฟังน่าจะใช่นะครับแล้วตัวเนี้ย หมาแบบ หมาพนักงานต้อนรับ มีเนคไทมีโบด้วยนะครับ นะแล้วก็อันนี้ นักสืบ นะครับน่าจะนักสืบปะมีแว่นนะครับแล้ววันนี้ หมากันฝนครับหมาถือร่มแต่ลอยได้นะ อันนี้นักเวท <laughs> นักเวทนะครับ แล้วนี้น่าจะเป็นหมาแบบหมาติดจรวดนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับอีไม่ดิมีตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นหมาแบบหมาวิทยาศาสตร์นะครับ เนี่ยอันนี้สุดท้าย คืออะไรอ่ะไม่มีบทหน่อย ไปยืนแอบอยู่ข้างตึกนะครับ น่าจะเป็นโจรหมาปะ หมาโจร <laughs> แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับอยู่ในหน้าต่างเกือบลืมเลย เป็นหมาแบบ หมาลายเสือหมาลายผึ้ง แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหมาแบบหมาล่องหนนะ นี่คือ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มทิ้งต่อไว้อีกหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วนะ ก็ไปยาวๆเลยนะครับไม่คาดหวังละนะครับโป่งเขียวใช้นี่อะไรก็ไม่คาดหวังละนะครับ <laughs> จะมาก็มาเถอะนะครับ เล็กๆน้อยๆไม่มีละไม่หวังละนะครับไปยาวๆเลยครับพรุ่งนี้เช้าก็ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับพรุ่งนี้เช้าไปละนอนละนะครับฝันดีครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับสวัสดีตอนเช้าเช้าวันเสาร์นะครับ ก็เช้าวันนี้ก็ครบ5วันเต็มๆแล้วนะครับที่ผมได้สุ่มเจ้าโป่งเขียวไปนะครับ เนี่ยน้ำยาบูทนะครับที่เปิดเอาไว้6วันนะครับตอนนี้ Super Lucky เนี่ยเหลือ20ชั่วโมงแล้วนะครับ5วันหน่อยๆนะครับที่ผม ได้ใช้เวลาสุ่มตู้นี้ไปนะครับ โป่งเขียว มาตัวเดียวนั่นแหละนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับตัวที่เป็น buff Diamond Black Luck นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ตู้สุ่มตู้นี้กับ Luck Event นะครับ ซึ่งน่าจะคูณ2ปะ ไม่คูณ2ก็คูณ3นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะคูณ2มากกว่านะ นะครับ อ่ะอย่างน้อยก็มา1ตัวนะครับ5วันมา1ตัวนะครับและก็อัปเดตใหม่เหลืออีก14ชั่วโมงนะครับ14ชั่วโมง25นาที ก็ เที่ยงคืนเอ้ย5ทุ่มคืนนี้นะครับ5ทุ่มคืนนี้ ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กล่องกี่รอบแล้วนะสำหรับ2อันนี้นะครับ ก็เกลือนะครับ ก็รอเกลือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคลิปนี้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ การตามหาเจ้าโป่งเขียวนะครับกับอีเวนต์ Lucky Event นะครับ ก็ เกลือ ไม่ดีไม่เกลือนะครับ ได้มาตั้ง1ตัวเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย